สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดู เทปคาสเซ็ต สัปปะรด ของอัสนี-วัตสันต์ นี่ ภายข้างหลัง MGA ของแท้นะ มนนี้ได้มาถูกมาก อันนี้เป็นปกที่สองแล้วแหละปกแรกนี่ ผมหาไม่เจอเลยที่จะเป็นรูปเนี่ย สองคนเนี่ย แกะเข้ามาก็จะมีเทปเนาะนี่ไม่เอี่ยมเลย แถมยังไม่ได้หักไอ้ตรงนี้ด้วยไอ้ที่สามารถบันทึกซ้ำได้ เดี๋ยวดูก่อน ไซส์ A เนาะหน้า A จะมีเพลงกุ้มใจเธอปันใจเล็กลงคงเดิมสัปปะรด อันนี้หน้าที่สองเหลือเก็บเหลือจ่ายเกี่ยวก้อยไม่จบทำไมดอกไม้ไปไหนจริงๆเพลงที่ดังๆก็เนี่ยกุ้มใจ เธอปันใจ คงเดิม เกี่ยวก้อย ดังหมดแหละเพลงนี่อ่ะให้ดู อย่างเท่ครับพี่ป้อม พี่โต๊ะนี่ครับสัปปะรดของเขาแล้วก็ อันนี้อะไรกระเป๋าเหรอ กระเป๋าติดคำว่าโค้ก เปิดมาก็ จะมีบอก รายชื่อนักดนตรี ควบคุมเสียงผู้ช่วยมิกเสียง คนสนับสนุนโปรแกรมเมอร์อัดเสียงที่ไหนก็บอกหมดนะครับนี่ ปี33 2533เพลงอะไรเนี่ยนี่ขอบคุณลืมไม่ลงยังมีแอดคาราบาวเลยนะฮะยืนยงโอภากุล นอกจากนี้ไม่ทราบครับ <laughs> มีไม่ทราบ นี่ ดูไปอ่ะ ตรงไหนของจริงๆเขาก็เล่นส่วนใหญ่เขาจะเล่นเองอ่ะ นี่สองคนเลยอัสนี-วัตสันต์ ข้างในก็จะเป็นเนื้อเพลงแล้วก็จะมีเป็น รูป อัสนี-วัตสันต์เนื้อเพลง กุ้มใจจริงๆรอลิงไปไหนเกี่ยวก้อย เธอปันใจ หัวใจสลายเมื่อเธอเดินไปกับเขาอู้อันนี้เธอปันใจนี่ นิติพงษ์หอนาคนะครับเป็น นี่จะเป็นผู้แต่งวะเนี่ยไม่รู้มีชื่อนิติพงษ์หอนาค ผมรู้ว่าเขาเป็นสลิมแค่นั้นแหละ นี่ชาตรีคงสุวรรณนี่เพลงคงเดิมนี่ มีเพลงไหนที่ผมชอบอีกนะ จริงๆก็ชอบหมดแหละอัลบั้มเนี่ย นี่ ของแท้ โคตรจะถูก วันนี้ก็แค่นี้แหละ ถ้าชอบซีรีส์แบบรีวิวเทป ไม่ใช่รีวิวเทปเอาเทปมาให้ดูอ่ะก็คอมเมนต์มา อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย บาย